เออแต่ด้วยความที่พอมองไว้ที่พัดลมอะมันเห็นขาคน
ฮะ
ที่ห้อยลงมาจากเตียงชั้นสองเหมือนผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเว้ย
อืม
มันก็ยังเห็นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือท่องยังไงเขาก็ไม่ไปก็ยังแกว่งขาอยู่งั้นเหรอ
มันก็ ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงมันหัวเราะเยาะอ่ะเออ
ว้าย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและวันนี้มาพบกับเอฟละพงละ Pongpitak นะช่วงนี้จะไปเป็นนักร้องแล้วนะคุณผู้ชม หลอกเล่นนะคุณผู้ชมอยากหาวิธีการเปิดใหม่ๆนั่นแหละสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับผมวันนี้ผม F Pongpitak คนเดิมนะครับ นี่ล่าสุดนี้เป็นสองมือแล้วนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราก็กลับมาสู่รายการประจำสัปดาห์ทุกวันเสาร์นะครับผมสิบแปดนาฬิกาตรงในเล่าเรื่องผีกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเซเลบริตี้อีกท่านหนึ่งนะฮะที่ใช้คำว่าเป็นเซเลบริตี้อันดับต้นๆของประเทศไทยด้านคอสเพย์เลยก็ว่าได้ ซึ่งคนคนนั้นเป็นสาวสวยสะบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะครับผมที่ผมเนี่ยรู้จักมาตั้งแต่สมัยทอกทอกเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้วเลยครับซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คือมิซากิจังนั่นเอง พี่กุ๊กไก่ของเรานะครับซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเขามีเรื่องผีที่จะมาแชร์กันแบบน่าสนใจมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่มิสไก่ของเรานะจะเล่าได้น่ากลัวแค่ไหนนะครับผมเอาเป็นว่าก่อนเราเข้าคลิปกันคุณผู้ชมต่อยไลค์ต่อยแชร์ต่อย subscribe ผมหน่อยแล้วกันแบบฮุกซ้ายฮุกขวาฮุกหน้าฮุกหลังเพื่อให้ปุ่ม sub ผมมันถึงสามล้าน sub สักทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยจ้า ปุ๊บ อันแนะนำตัวหน่อยเปิดตัวเลยละกัน
อ๋อสวัสดีครับชื่อกุ๊กไก่นะคะหรือว่า Misaki Cosplayer นะคะ
อ่าชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่ามิสไก่นะครับผม <laughs> อูเจ๊
ใช่เรียกอะไรก็ได้
หลังหลังหลังมาเจ๊แซ่บสัตว์อะไอ้ที่แต่ละคอร์สของเจ๊แม่งสุดจริง
เดี๋ยวมันจะแก่แล้วก็โชว์โชว์ไปบ้าง
อ่านี่ที่มาคำว่ายิ่งแก่ยิ่งแซ่บวะนี่
เออนั่นแหละ
โอ้โหนี่ถ้าพูดอย่างนี้ที่ผมถามไปที่ผมโดนตบหัวมาเนี่ย <laughs> พี่ไก่ผมถามเลยด้วยคำที่ว่าเราเชิญเซเลบริตี้เนี่ยมามาออกรายการเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเราอ่ะไม่ได้ test ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลยเว้ยเราก็เลยแบบเออเนี่ยเชิญมาเล่าเลยผมถามพี่ไก่เลยชีวิตนี้แบบเคยเจอผีไหม
พี่อะเคยเจอแค่สองครั้งเว้ยที่แบบจังๆอะแต่ว่านอกนั้นก็แค่ sense เฉยๆอะซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเจอหรือเปล่าแต่แค่แบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไก่เตรียมมาทั้งหมดกี่เรื่องวันนี้
ก็มีของตัวเองสองเรื่องถูกปะแล้วก็มีของเพื่อนเพราะว่ามันมันเชื่อมโยงกันเพราะว่ามันอยู่หอเดียวกันอ่ะ
อ่า อืม
มันก็เลยขอแจมเรื่องเพื่อนไปนิดนึงอะไรอย่างงี้
หอไหนหอไหนมหาลัยอะไรเอ้ยไม่ได้ไม่มหาหอภาคอะไร
อ๋อต้องบอกว่าเป็นมหาลัยชื่อดังภาคเหนือ
โอเคมีไม่กี่ที่หรอก
เออ
<laughs> มาเจ๊เริ่มเลยเริ่มแต่เรื่องแรกเลยมา
เออ อ่าเริ่มแรกนะครับก็คือเราอ่ะสอบติดมหาลัยนี้
อืม
แล้วข้อกำหนดของมหาลัยเนี่ยก็คือปีหนึ่งต้องนอนหอในเท่านั้นมันก็เลยบังคับว่าประมาณว่าหลังจบกิจกรรมรับน้องถึงจะแบบออกจากหอในได้แต่ว่าช่วงรับน้องต้องอยู่ในหอในเท่านั้นแก๊งเพื่อนนะก็คือติดทุกคนเลยเข้าใจใช่ปะ
ว้าว
เออก็คืออยู่มหาลัยเดียวกันด้วยความที่ว่าเป็นคนจองอะไรไม่เคยทันเลยก็เลยให้เพื่อนจองหอให้เออ
หมายถึง อ๋อ
แล้วซึ่งหอที่ใกล้กับคณะที่เรียนอ่ะคือมันจะมีอยู่สองหอมันจะมีหอสามกับหอเก้าหอสามมันเต็มไวมากเพราะว่าห้องมันน้อย
อืม
ซึ่งเพื่อนมันก็เลยกดหอเก้ามาสรุปก็คือจองกับเพื่อนแล้วก็คือได้สองห้องก็คือห้องละสามคนอ่ะเป็นหกคนก็ต้องเกริ่นมาก่อนว่าหอเก้าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหอผู้ชายมาก่อนซึ่งสภาพมันก็จะเก่ากว่าหอที่เป็นหอหญิงอยู่แล้วเออก็คือง่ายๆคือมันมีสี่ชั้นเว้ยแต่พวกพี่อะได้ชั้นสามเออแล้วคือห้องเพื่อนอ่ะจะน่ากลัวกว่าของเราคือมันจะติดคือประตูหลังห้องอะมันจะเป็นป่าเออแต่ของเราอะยังเป็นหน้าตึกไงเออยังเห็นลานถนนอะไรอย่างงี้ห้องเรายังห้องเรายังโอเคอยู่ปีหนึ่งอะมันจะมีขึ้นดอยเออ
อ๋อ
ด้วยความที่ขึ้นดอยเนี่ยคือทุกคนก็รู้ใช่ไหมมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้ของมหาลัยอันนี้ด้วยความที่คณะแม่งรับน้องแม่งโหดมากคือวันนั้นอ่ะก่อนขึ้นหอในอ่ะคือมีบูมมีเฮียอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
<laughs> อืม อืม
แล้วเลิกห้าทุ่มเว้ยแต่พี่อ่ะด้วยความที่ว่าเคยประกวดดาวเดือนของคณะหรือแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วคือเขาอ่ะก็ให้เป็นตัวแทนคณะไปถือพานเพื่อที่จะไปเดินเปิดขบวนอะไรเงี้ยไอไอพวกเนี้ยเขาอยู่ดีเขาก็นัดบอกว่าแต่งหน้าตีหนึ่งนะคะแล้วคือมึงให้กูเลิกห้าทุ่ม
แต่งหน้าตีหนึ่งไม่ได้นอนเลยวะเนี่ย
เออ เออก็คือกะจะแบบเอออย่างน้อยสามสิบนาทีก็ยังดีวะแบบงีบหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ปะให้แบบได้พักหน่อยอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าเราเราก็รีบเนาะกว่าจะได้นอนก็คือประมาณเที่ยงคืนว่าอาบน้ำสระผมอะไรเสร็จได้ล้มตัวนอนอ่ะประมาณเที่ยงคืนถูกปะ
อืม ชั่วโมงเดียว อืม
เออแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนครึ่งอะไรเงี้ยเข้าใจคำว่าเกรงใจเพื่อนไหมเราก็เลยเปิดแค่ไฟฉายมือตัวเองถูกปะมือถือตัวเองวะเข้าใจเด็กเด็กหอใช่ไหมจะมีตะกร้าพวกแบบแชมพูสบู่โฟมล้ำหน้าต่างๆเออก็หิ้วตะกร้าไปห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำรวมเว้ย
อ่า อ่า แชมพูสบู่ อ่าอ่า
ซึ่งแผนผังในห้องน้ำรวมอ่ะก็คือจะเป็นห้องอาบน้ำอ่ะประมาณสี่ห้าห้องหันหลังชนกันตรงกลางเข้าใจอารมณ์ปะแล้วตรงผนังซ้ายขวาจะเป็นห้องน้ำถูกปะที่มีโถชักโครกอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่า
แต่ว่าด้วยความที่เรามันมืดอ่ะเข้าใจว่าทางเดินก็ไฟแบบเข้าใจหอเก่าไหมมันก็ไฟไม่ได้แบบสว่างฉันด้วยความที่ไม่เคยกลัวอะไรเลยฉันก็เดินเข้าห้องน้ำเว้ยไอตอนล้างหน้าเนี่ยแหละแต่พอลงโฟมไปสักพักอ่ะแม่งได้ยินเสียงเว้ย
เสียงอะไร
เหมือนคนอาบน้ำเหมือนขันน่ะเออแบบลาดแบบทีละขันน่ะแต่คือแบบไอ้เหี้ยห้องน้ำมันไม่มีโอ่งกะละมังหรือซัมติงเลยเข้าใจไหม
อ้าวแล้ว
มันเป็นฝักบัวแล้วคือมันก็ได้ยินเสียงราดน้ำไปเรื่อยๆเว้ยแล้วคือแบบพอเราแบบเริ่มรู้สึกแย่อะแบบเฮ้ยมันแปลกๆเสียงมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเออด้วยความที่ว่าแบบไอ้เหี้ยไม่ได้ละคือฉันต้องไปเรียกเพื่อนเว้ย
อืม
ฉันก็ออกไปแบบพยายามคำคำผนังกำแพงอ่ะซึ่งตอนนั้นก็โง่นะก็แบบมึงก็ยังกล้าคำกำแพง
โห เออ
แสบแสบตาก็คลำคำไปเรื่อยๆโชคดีที่ห้องติดห้องน้ำเว้ยเออก็เลยรอดแบบพอเปิดประตูห้องตัวเองได้ก็ไปปลุกเพื่อนมาคนหนึ่งใครก็ได้อะไรเงี้ยบอกว่ามึงไปเฝ้ากูหน่อยเพื่อนมันก็เออเออโอเคแต่คือมันก็ยังไม่ตื่นนะเข้าใจใช่ปะ
อะไร
อันนี้คือของเราอะก็คือจบละพอเพื่อนมาทุกอย่างมันก็กลับสู่ภาวะปกติเว้ย
ไม่เจออะไรแล้ว
เออแล้วก็ไม่เคยเจออะไรอีกเลยเพราะว่าหลังจากนั้นฉันก็กลับไปกลับบ้านไว้ไม่นอนหอ
<laughs> อ่ะเข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะถือว่าเรื่องเจ๊ถือว่าก็ก็หลอนนะคือมันหลอนตรงที่ว่าคือมันเป็นฝักบัวไงแต่มันเป็นน้ำราดไง
คือเรื่องฉันมีแค่นี้แหละแต่มันก็มาที่เพื่อนเว้ย
อืม อ่ะต่อเลยมากำลังมัน
เพื่อนก็คือย้ายไปที่อีกห้องหนึ่งคือห้องที่ด้านหลังอ่ะเป็นป่าเข้าใจปะ
อืม
เออแล้วซึ่งหอในของมหาลัยอ่ะไม่มีแอร์เข้าใจคำว่าถ้าปิดประตูมันก็หายใจปิดหน้าต่างหรือแบบปิดประตูระเบียงมันก็หายใจไม่ค่อยออกไหมแล้วคือห้องอ่ะเราเราต้องเล่าโครงสร้างห้องก่อนนะห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้าสองห้องไอ้ยสองตู้
อืม
แล้วก็มีโต๊ะสองโต๊ะสองเตียงที่หันหน้าเข้าหากัน
อ่าอ่าอ่า
feeling เด็กหอแบบเวลาเพื่อนนั่งเมาส์ก็นั่งคนละฝั่งแล้วก็เมาส์กันปะมันจะมีวันเข้าพรรษาออกพรรษาเข้าใจลงไหมเออวันนั้นไม่ไม่รู้ว่าเข้าพรรษาหรือออกพรรษาเว้ยแต่คือฉันน่ะกับเพื่อนในห้องฉันน่ะกลับบ้านแต่เพื่อนคนเนี้ยกับอีกคนนึงอ่ะเพื่อนมันมันมีสามคนใช่ไหมในห้องคือกลับไปคนนึงแล้วเหลือแค่สองคนในห้อง
อืม
แล้วซึ่งสองคนเนี่ยมันนอนชั้นล่างเข้าใจปะดังนั้นวันนั้นที่มันอยู่ในห้องคือชั้นบนว่างถูกปะเออก็ด้วยความที่เพื่อนฉันนะมันมันแบบขี้กลัวผีอยู่แบบมันมีเซนส์นิดนึงอยู่แล้วเข้าใจไหมเออแล้วด้วยความที่มันมันแบบมันนอนเหมือนแบบเข้าใจคนที่เหมือนแบบอดนอนมาเยอะๆไหมรับน้องมันเหนื่อย
ตาดำๆอืม
เออมันมันเหนื่อยแล้วคืนนั้นมันก็ประมาณแบบตีสองอะไรอย่างเงี้ยมันง่วงมากอะไรเงี้ยเพราะมันทำงานเพิ่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่คือทุกคนก็มันไม่ได้เปิดไฟเออมันไม่ได้เปิดไฟห้องมันเปิดแค่โคมไฟเออมันทำเสร็จมันก็เข้าที่นอนแต่เพื่อนอีกคนน่ะนอนหันหลังให้มันแล้วเข้ากำแพงไปแล้วก็โอเคอะไรอย่างงี้มันก็ยกพัดลมมันอะไปตั้งบนโต๊ะที่เอาไว้อ่านหนังสือเข้าใจปะสักพักมันบอกว่ามันรู้สึกเหมือนแบบหายใจไม่ออกมันร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยมันลืมตัวว่ามันคุมโปงมันก็เลยดึงผ้าคลุมโปงออกมาแล้วมันก็มองไปที่พัดลมเข้าใจใช่ปะ
อืม
เออแต่ด้วยความที่พอมองไว้ที่พัดลมอะมันเห็นขาคน
ฮะ
ที่ห้อยลงมาจากเตียงชั้นสองแล้วด้วยความที่มันบอกว่ามันเคยเจอผีบ่อยเข้าใจใช่ปะมันก็เลยแบบโอ๊ยกูเจอแล้วล่ะเพราะว่ามันหันเหลือบตาลงมาเตียงข้างล่างเพื่อนยังนอนหันหน้าเข้ากำแพงเหมือนเดิมมันก็เลยท่องพุทโธอะไรอย่างเงี้ยพูดไปแล้วก็คุมโปงไปแล้วเหมือนผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆเลื่อนลงมาเว้ย
อืม อืม
มันก็ยังเห็นอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือท่องยังไงเขาก็ไม่ไปก็ยังแกว่งขาอยู่งั้นเหรอ
มันก็ ใช่แล้วก็ได้ยินเสียงมันหัวเราะเยาะอ่ะเออ
ว้าย
มันก็แบบไอ้เหี้ยกูทำอะไรไม่ได้แล้วมึงตื่นเช้ามามันก็มาแบบพอเรากลับมามหาลัยใช่ไหมมันก็เล่าแล้วมันก็ร้องไห้เว้ยบอกกูทำอะไรก็ไม่ได้จะปลุกอีกคนก็ไม่ได้แม่งก็หัวเราะอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ยมันมันจะขำมันก็แบบไอ้เหี้ยมันก็น่าขำอะแต่แบบมันก็หลอนอยู่เข้าใจป่ะเพราะว่ามันก็ห้องตรงข้ามเราอะ
อืม แล้วแล้วไงต่อคือเจอคืนเดียวเลยเหรอหรือว่าคืนอื่นก็ไม่เจอละ
คืนอื่นจะเจอแบบเป็นแบบมันจะมีบานบานเกล็ดเข้าใจปะบานเกล็ดแล้วก็ประตู
อืม
วันอื่นๆอ่ะมันบอกว่าบางครั้งอ่ะเห็นเงาดำๆยืนที่กระจกแต่คือไม่ไม่ได้เจอมากกว่านั้นแล้วอะไรเงี้ยแต่ไอ้ขาเนี่ยคือชัดที่สุดที่มันเจอมาง่ายๆก็คือเพื่อนทั้งหมดที่ไปอ่ะคือมันอ่ะเจอตัวเลยคนเดียว
ว้าย ขานี่คือสุดแล้ว อืม
นอกนั้นคือเจอเงาอ่ะเจอทุกคนเจอ
ไม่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 คือจะไปหาคำตอบกันบ้างเลยเหรอ
คือก็ได้คำตอบไงเพราะว่ามันเคยเหมือนแบบมีคนแขวนคอตายอะไรอย่างเงี้ย
หือ
เออแบบเหมือนเคยมีเด็กแขวนคอตายสักห้องชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ย
มันเจออ่ะมันแสดงว่าคนเนี้ยเขาต้องผูกพันกับห้องเนี้ยถูกป่ะ
ไม่เว้ยคือมันไม่ใช่ห้องฉันห้องเดียวไงคือมันวนทั้งตึกเลยเว้ยเธอเข้าใจปะคือเขาเหมือนแบบเป็นตึกของเขาอ่ะเออแล้วเขาแบบโผล่ห้องนั้นทีห้องนี้ทีแต่คือมาทีละคนมาทีละตัวแค่นั้นอ่ะเออ
อุ้ยแปลกๆนะ อ๋อ ไม่เคยเจอสองตัวติด
ไม่เคยคือตัวเดียวกันเลย
โอ้อะเจ๊ขอบคุณมากที่วันนี้มาแชร์กันน่ากลัวมากเลยอะถามเจ๊หน่อยส่วนตัวเจ๊เชื่อเรื่องผีไหมและคิดว่าคำว่าผีในในความหมายของเจ๊คืออะไร
ผีก็คือเอาจริงป่ะเป็นวิญญาณที่อันนี้ในความรู้สึกตัวเองนะเป็นพลังงานก้อนหนึ่งที่เขาอยู่คนละมิติกับเราเว้ยแต่แค่เราไม่รู้ว่าจะเชื่อมเขายังไงแค่นั้นเองแต่คือคนที่เชื่อมได้เขาก็เชื่อมได้เว้ยคือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่าบางคนเขาก็มันเป็นอย่างที่เขาพูดทุกอย่างอะเข้าใจป่ะ
อืม อ่า อ่า
เออเออทำไมถึงมีร่างทรงอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นความจริงเว้ย
อืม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 เข้าใจได้
อืมอ่ะ ขอแถมอีกเรื่องได้ไหม
อ่ะมา
คือนี่น่าจะเคยเล่าให้เอฟแล้วก็คือห้อง stream เว้ยห้อง stream พี่เงี้ยตอนเนี้ยที่พี่อยู่เว้ยมันจะเป็นห้องกระจกใช่ไหมที่อยู่ปัจจุบันแล้วเวลามองลอดกระจกไปหลังจอคอมอ่ะคือจอคอมตั้งหน้ากระจกแบบกระจกใสอะเข้าใจใช่ปะห้องกระจกอ่ะเออแล้วพอเรามองลอดหลังจอคอมไปอ่ะเราจะเห็นบันไดบ้านเข้าใจปะเออแล้วซึ่งวันนั้นน่ะพี่นอนพี่ทำงานเสร็จประมาณตีสามเว้ยแล้วด้วยความที่ว่าแบบปกติอะบางวันอะไรเงี้ยพอดึกๆอะแฟนชอบลงมาเรียกว่าให้ขึ้นบ้านได้แล้วเข้าใจปะเออแต่คือวันนั้นน่ะเราก็ทำงานตีสามแล้วแต่ได้ยินเสียงเปิดประตูชั้นชั้นบนเว้ยเราก็นึกว่าเออมันคงลงมาเรียกเว้ยแล้วเราก็เห็นคนใส่เสื้อสีขาวเว้ยตัวสูงสูงอ่ะผู้ชายเดินลงมาแล้วก็เดินผ่านห้องหน้ากระจกไปเราก็นึกว่ามันจะเข้าห้องกระจกมาเรียกเราถูกปะสุดท้ายเว้ยมันเดินเลี้ยวลงไปแล้วก็เปิดมุ้งลวดแล้วก็ลงไปข้างล่างเว้ยแล้วก็ปิดมุ้งลวดดังตึงเราก็งงว่ามันลงไปเอาอะไรวะลงไปกินน้ำเหรอหรือว่าอะไรแล้วก็รอประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแม่งก็ไม่มีใครขึ้นมาสักทีเว้ยก็เลยแชทไปถามมันเว้ยว่าเฮ้ยลงมาเอาน้ำเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกไม่มีใครลงไปเลยบนบ้านอ่ะ
อ่า อ่า หึ ฮะ เออ เออ
เออเอาละหลังจากนั้นกูก็รีบปิดคอมรีบปิดไฟวิ่งขึ้นบ้าน
เอ้าแล้วสิ่งที่เห็นคืออะไรเราเราเห็นเป็นคนเลยเหรอ
เห็นเป็นตัวแบบเดินลงบันไดมาเลย
เดินแบบขาก้าวเลยใช่ไหม
ตอนแรกก็นึกว่าถ้าไม่ถ้าไม่แฟนก็พ่อแฟนถูกป่ะที่เขาจะเดินลงมาแบบเออดึกแล้วนะขึ้นนอนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเดินลงมาแต่ไม่เห็นหัวนะเห็นตัวใส่ชุดสีขาวเลยเออแล้วก็คือสรุปก็คือเขาไปถามพระที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ้ย อืม
เขาบอกผีเจ้าที่แหละเขาคงแบบมันดึกมากแล้วเขาเรียกให้ขึ้นไปนอนอะไรเงี้ย
อื
อืม
มโอเคถือว่าเข้าใจได้อ่ะโอเคเจ๊ขอบคุณมากที่วันนี้มาแชร์ประสบการณ์งานโอ้โหน่ากลัวมากเลยก็เดี๋ยวรอดู on air คลิปนี่พูดพูดก่อนเลยนะคลิปเจ๊เนี่ยน่าจะ on เดือนสิบเอ็ดนู่นเลย
โอ้ยคิวยาวมาก
ใช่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 เฮ้ยแต่ชิวโอ้ คุณภาพอยู่แล้วอ่ะเจ๊เดี๋ยวเจอกันงาน
มันมันจะน่ากลัวจริงปะเนี่ยเออเล่าเล่ามาเนี่ยมันน่ากลัวจริงปะเนี่ย
อะไรนะ โอ้โห เจ๊กลัวไม่กลัวกูขนลุกอะไอเรื่องสุดท้ายอะโอเคเจ๊ขอบคุณมากวันนี้ไม่รบกวนเลยครับเดี๋ยวยังไงรอดูคลิป on air แล้วกันนะจ๊ะ
บายบายครับผมขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะเจ๊เจ๊ฝากฝากเพจฝากอะไรหน่อย
โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะคะที่เอ่อ Facebook Fanpage Misaki Cosplayer นะคะหรือว่า ไอ จี ก็ได้นะคะ Misaki Cos นะคะยังไงก็เจอค่ะ
อ่า
search ดู <laughs>
<laughs> โอเคไงไปติดตามพี่สาวผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณเจ๊ไก่มากนะครับ
ครับผมบ๊ายบาย
ครับบุยบุยขอบคุณครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เล่าได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เห็นภาพแต่ในคุณผู้ชมขนลุกจริงด้วยคุณผู้ชมคือคือมันตรงกันอย่างแบบน่าเหลือเชื่อแบบกูขนลุกไปหมดเลยเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วถ้าใครเรียนอยู่มหาลัยนี้ก็ขอให้คุณโชคดีหรือว่าใครเรียนมหาลัยนี้อยู่แล้วก็เจออะไรแปลกๆอยากจะมาแชร์กันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้เลยแล้วกันนะครับผมย้ำนะครับมหาลัยชื่อดังที่อยู่เชียงใหม่ก็คงมีไม่มีกี่ก็คงมีไม่กี่มหาลัยหรอกครับที่วิ่งขึ้นดอยอ่ะไว้แค่นี้แล้วกันคุณผู้ชมเจอกันสัปดาห์หน้านะวันนี้คำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกล่าวขอประทานอภัยไว้ที่ด้วยเจอกันนะครับผมในวีคถัดไปนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย ปุ๊บ